สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเปอะนะคะ แกงเปอะฟักทองกับเห็ดผึ้งหวานค่ะ ก็จะมีฟักทอง เห็ดผึ้งหวาน ผงรสดี ใบแมงลัก น้ำปลาร้า อันนี้ก็จะมีหอมแดงตะไคร้ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันก่อนเลยค่ะ อันนี้เราก็ตำเครื่อง3อย่างเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ ใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักพักให้ฟักทองเดือดก่อนนะคะ พอฟักทองเราสุกได้ที่แล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดผึ้งหวานของเราค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ค่ะ อันนี้น้ำของเราก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็จะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ผงรสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้แม่บ้านไม่ได้ใส่ น้ำ เขาเรียกอะไรนะ น้ำใบย่านางค่ะ ลืมค่ะ เพราะว่าอันนี้คือฟักทองกับเห็ดผึ้งหวานของเราก็จะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องใส่ใบย่านางค่ะ อันนี้ก็ เป็นอันสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแกงเปิดของเรา อันนี้จะทานกับข้าวสวยก็ได้ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณชอบค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเปอะของเรา เป็นไงคะ ร้อนเลยค่ะ หอมน้ำปลาร้ามากเลยค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ